สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปลองใช้งาน กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Intelligent Key ของรถ Nissan Almera คันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปลองใช้งานจริง เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลจากทางนิสสันก่อนนะครับ
ท่านจะได้รับกุญแจรีโมทอัจฉริยะจำนวน 2 ชุด กุญแจรีโมทอัจฉริยะทั้ง 2 ชุดสามารถใช้งานได้เหมือนกัน และในชุดจะมีแผ่นเหล็กที่ระบุหมายเลขกุญแจรถของท่านอยู่ โดยตัวเลขที่ระบุบนแผ่นเหล็กจะใช้สำหรับอ้างอิงการทำกุญแจดอกใหม่ ในกรณีกุญแจหายค่ะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะ เพียงท่านพกกุญแจไว้ในรัศมีไม่เกิน 80 เซนติเมตรจากมือจับประตู ท่านสามารถเปิดประตูรถได้เพียงสัมผัส นอกจากนี้ท่านยังสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายรถจากการกดปุ่มที่กุญแจอัจฉริยะค่ะ แบตเตอรี่ที่ใส่ในกุญแจรีโมทอัจฉริยะ มีอายุประมาณ 2 ปีขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่าน ในกรณีที่แบตเตอรี่อ่อน เช่น ไม่สามารถกดเปิดประตูรถเมื่อกุญแจอยู่ในระยะ 80 เซนติเมตร หรือต้องนำกุญแจเข้าไปใกล้ปุ่มสตาร์ทถึงจะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ท่านสามารถติดต่อศูนย์บริการนิสสันที่อยู่ใกล้บ้านท่าน เพื่อตรวจสอบหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่กุญแจรีโมทใหม่ค่ะ ท่านสามารถปลดล็อกออกลักษณะนี้เพื่อดึงแท่งกุญแจออกมาใช้งาน ในกรณีแบตเตอรี่กุญแจรีโมทอ่อนค่ะ ในกรณีที่ท่านลืมกุญแจอัจฉริยะไว้ในรถ ท่านจะไม่สามารถล็อกรถได้ค่ะ
หลังจากที่เราฟังข้อมูลจากทางนิสสันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานจริงกันว่าจะใช้ได้อย่างที่นิสสันโฆษณาไว้หรือเปล่า ก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนนะครับ กุญแจรีโมทของนิสสันที่ให้มาหน้าตาจะประมาณนี้คล้ายๆกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่กดสตาร์ท กุญแจรีโมทของ Nissan Almera คันนี้จะมีทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันคือปุ่มแรกปุ่มล็อกรถ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มปลดล็อกรถ และปุ่มที่ 3 คือปุ่มเปิดฝาท้ายระยะไกลนะครับ เราต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้ 1-2 วิ ฝาท้ายถึงจะเปิดให้นะครับ ส่วนด้านหลังถ้าสังเกตดีๆจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้นิ้วดันขึ้นไปเพื่อจะปลดล็อกออกมาเป็นกุญแจสำรองนะครับ กุญแจสำรองตัวนี้ก็จะใช้ต่อเมื่อรีโมทตัวนี้ถ่านหมดนะครับ เราจะใช้กุญแจตัวนี้ไขที่มือจับประตูฝั่งคนขับ เพื่อจะเข้าไปภายในรถได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยครับ อย่างแรกที่เราจะลองคือปุ่มล็อกรถระยะไกลนะครับ กดจากรีโมท จะมีเสียงสัญญาณและไฟกระพริบ1ครั้งนะครับ ถ้าเรากดปุ่มที่2ปุ่มปลดล็อก จะมีเสียงสัญญาณ2ครั้งพร้อมไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ และปุ่มเปิดฝาท้ายกดค้างไว้ 1-2 วิ จะเป็นเสียงสัญญาณทั้งหมด3ครั้งนะครับ ฝาท้ายด้านหลังก็จะเปิดมาให้ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ กรณีเรากดปุ่มปลดล็อกรถ แต่เรา ไม่ได้ไปทำการเปิดประตูรถนะครับ รอประมาณ 30 วินาที ระบบก็จะทำการ ล็อกรถให้เองอัตโนมัตินะครับ ต่อมาเรามาลองฟังก์ชันกุญแจอัจฉริยะกันนะครับ ว่ามันอัจฉริยะยังไงบ้าง โดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจออกมากดปุ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ผมเอากุญแจ ใส่กระเป๋าก่อน อยู่ในรัศมี 80 เซน เราสามารถกดปุ่มตัวสีดำตรงนี้นะครับ 1 ทีเพื่อจะล็อกรถ กดปุ่มสีดำอีก1ทีเพื่อจะปลดล็อกรถ ถ้าเราเข้ามาในห้องโดยสารแล้ว ก็สามารถเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ท1ที เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง หยิบกุญแจขึ้นมาแม้แต่ครั้งเดียวเลย และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะมี ปุ่มเหมือนกับฝั่งคนขับนะครับ สามารถกด ล็อกรถ และ ปลดล็อกได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราลืมกุญแจไว้ ในรถนะครับ แล้วเราปิดประตู เราต้องการจะล็อกรถ ตัวรถก็ส่งสัญญาณมาประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถ ล็อกรถได้ ในกรณีที่เราลืมกุญแจไว้ในรถ และถ้าเราต้องการล็อกรถ แต่มีเสียงสัญญาณดังแบบนี้ขึ้นมา โดยที่เราก็ไม่ได้ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ แสดงว่าประตู บานใดบานหนึ่งอาจจะปิดไม่สนิทแบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดสนิท แล้วกลับมากดปุ่มตัวนี้1ที ก็จะสามารถล็อกรถได้ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์ที่เกียร์ N หรือเกียร์ว่าง แล้วเราออกมาเพื่อต้องการ จะล็อกรถนะครับ แค่เราปิดประตู ตัวรถ ก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแบบนี้นะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้รู้ว่าไม่สามารถกดล็อกรถได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปุ่มนี้ หรือจาก รีโมท ก็ตามนะครับ วิธีคือ เราต้องเลื่อนคันเกียร์ ไปที่เกียร์ P เท่านั้นนะครับ เวลาจอดรถ และหลังจากที่เราดับเครื่องที่ตำแหน่งเกียร์ P แต่เราต้องการ ปลดเกียร์มาเป็นเกียร์ว่างเพื่อให้ ผู้อื่นสามารถเข็นรถเราได้ในกรณีที่เราจอดรถซ้อนคันนะครับ หรือจอดรถขวางคนอื่นอยู่ อย่างแรกเรากดปุ่ม Shift Lock ตัวนี้นะครับ พร้อมกับกดปุ่มตรงบริเวณ หัวเกียร์นะครับ แล้วก็เลื่อนคันเกียร์ลงมาได้เลยครับ แค่นี้เอง ปุ่มนี้นะครับ กับปุ่ม Shift Lock ต้องกดพร้อมกันพอออกมานอกรถนะครับ ปิดประตู รถก็จะไม่มีเสียงสัญญาณแล้วนะครับ สามารถกดปุ่ม ล็อกรถ ได้แล้วนะครับ และเกียร์ก็จะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ ว่าง สามารถเข็นได้นะครับ และมีลูกค้าถามว่าถ้ารถล็อกอยู่ เราสามารถเปิดฝาท้าย เพื่อหยิบของได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ จะสังเกตได้ตัว ด้านล่างจะมีปุ่มสวิตช์ประมาณนี้นะครับ อยู่ใต้โลโก้นิสสันเลย เรากดปุ่ม 1 ที ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา เราสามารถ หยิบของข้างในได้แล้วนะครับ โดยที่ ประตูทั้ง4บานก็ยัง คงล็อกอยู่นะครับ แต่ในกรณีที่เราหยิบของแล้ว ดัน ลืมกุญแจไว้ อยู่ที่ด้านหลัง แล้วเรา ไม่รู้เราปิดฝาท้ายลงมา รถจะส่งสัญญาณเตือนค้างแบบนี้นะครับฝาท้ายก็ จะเด้งออกมา ให้ผู้ขับขี่ได้รู้ว่า เราลืมกุญแจไว้ที่ด้าน ท้ายรถนะครับ แล้วเราลองอีกครั้งหนึ่ง วางไว้ และปิดฝาท้าย ฝาท้ายจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับไม่สามารถล็อกฝาท้ายได้ฉะนั้นลูกค้าที่ออกรถ Nissan Almera ไม่สามารถลืมกุญแจไว้ในรถได้เลย แต่ถ้ากรณีที่ลูกค้าลืมปิดฝาท้ายนะครับอย่างที่ตอนนี้คือฝาท้าย ไม่ได้ปิดนะครับ แล้วเรา กดล็อกรถ ล็อกได้นะครับ ล็อกทั้ง4บานเลย ยกเว้นฝาท้าย อย่างเดียวที่ ไม่ล็อกยังเปิดได้อยู่ ฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Nissan Almera หรือต้องการจะออกรถ Nissan Almera ตอนนี้ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราปิดฝาท้ายสนิท ตัวรถก็จะล็อก ทั้งหมดนะครับพร้อมมีสัญญาณไฟกระพริบ2ครั้ง ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน รีโมทอัจฉริยะ Intelligent Key ของรถ Nissan Almera ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ สอบถามโปรโมชั่นสามารถโทรได้ที่เบอร์ 086-555-2346 ผมเซลต้อมนิสสันบางจากหรือท่านไหนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนสามารถ ทักเข้ามาที่ LINE ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ที่ด้านล่างนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนและทักเข้ามาสอบถามก่อนเบื้องต้นได้โปรโมชั่นของนิสสันจะเป็นเดือนต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งเดือนหน้าจะเป็นเดือนมีนาคม จะเข้าสู่เงื่อนไข ของงานมอเตอร์โชว์แล้ว สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ